มาลองดู เฮ้ย ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。
Mimang Fretal Remix.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めて
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับ อี พี นี้เราจะมาลองยิง เจ้า Glock สี่สิบสี่ ก่อนอื่น ตรวจอาวุธนะครับ อาวุธเรียบร้อยนะครับปืนปลอดภัยนะครับ Glock สี่สิบสี่ นะครับตัวนี้ นี่ ขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับจุดสองสอง แอล อาร์ น้ำหนักปืนแบบอย่างเบาอ่ะเพื่อนๆบอกเลยเบามากนะครับ แมกกาซีนก็ จุ จุดสองสองสิบนัด สิบนัด รู้สึกจะมีแม็กมาให้สองอันนะ มีแม็กมาให้สองอันนะครับ จุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ มาดูตัวปืนเพื่อน นี้ มี checker หน้าหลังให้คล้ายๆแบบ Glock Gen ห้าเลยนะ คล้าย Glock Gen ห้าเลยนะครับ ปุ่มปุ่ม คันบริหารสไลด์นะครับมีมาให้สองฝั่งครับซ้ายกับขวานะครับ นี่นะครับ ข้างซ้ายกับข้างขวานะครับ ศูนย์ ศูนย์หน้าหลังจะเป็นโพลิเมอร์เพื่อน ครับเป็นโพลิเมอร์นะครับ ศูนย์หน้ากับศูนย์หลังศูนย์หลังเป็นแบบตัว U นะครับ นี่นะฮะปืนผมเคลียร์แล้วนะ ปุ่มปลดแม็กนะครับปุ่มปลดแม็กจะเป็นแบบใหญ่นี่นะครับ มี back strap มาให้ด้วยไหม อ๋อมี back strap มี back strap หลังมาให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อเพิ่มขนาดของด้ามนะครับให้ ให้สำหรับคนที่มือมือใหญ่นะครับก็สามารถปรับ ปรับใส่ได้นะครับตัวนี้แล้วก็ศูนย์หลังนะครับศูนย์หลังปรับได้ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนไกลเหรอ ก็ ประมาณ สี่ปอนด์กว่าๆได้นะครับ สี่จุดห้า ปอนด์ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับตะกี้ผมลองถ่าย เอาถ่ายคลิปคลิปสั้นไปแล้วคลิปเรียวนะครับก็ลองยิงดูแล้วก็ recoil แบบนุ่มมือมากเพื่อนๆนะครับเหมาะ เหมาะที่จะเอามาใช้ในการ ฝึกซ้อมฝึกซ้อมธุรการแล้วก็ ใช้ใน เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นปืน training สำหรับ มือใหม่นะครับสำหรับ lady นะครับหรือจะเป็น junior นะครับก็ ก็เอามาใช้ฝึกซ้อมได้นะครับมาใช้ฝึกซ้อมได้นะครับ บางคนกลัวเขาเรียกอะไรอ่ะกลัวกลัวเสียงปืนนะครับหรือกลัว recoil ปืนขนาดเก้ามมนะครับหรือบางท่านยังเป็นมือใหม่นะครับก็ยังไม่ ไม่สามารถ ควบคุม recoil ในกระสุนเก้าได้ก็เริ่มต้นจาก ปืน ขนาดจุดสองสองก่อนได้นะครับตัวนี้นะครับ Glock สี่สิบสี่นะครับก็เป็น อีกกระบอกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็อย่าประมาทกระสุนหน้าตัดจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับจุดสองสอง แอล อาร์ ก็ก็จะมีอยู่หลาย หลายชนิดหลายความเร็วด้วยกันนะครับก็ น่ากลัวอยู่เหมือนกันสำหรับกระสุนจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลอง ยิงทดสอบดูเพื่อนๆนะครับว่า feel ของปืน Glock สี่สิบสี่ นะครับ จะ มี recoil ที่ขนาดไหนนะครับแล้วก็ยิง ยิงแล้วแบบ มันจะมันยังไงนะเดี๋ยวลองไปลองยิงดูนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพื่อนๆที่ที่ยังไม่มีนะครับแล้วอยากอยากมาลองก่อนนะครับอยากมาลองก่อนก็ ลองมาที่สนามยิงปืนกองทัพอากาศนะครับ เข้ามาก็ ถ้าไม่เจอใครก็ลองมาหา จันกล้วยนะครับจันกล้วยก็จะอยู่ อยู่ช่องยิงด้านล่างนะครับเพื่อนๆก็ลองมาหาจันกล้วยติดต่อขอลองยิงได้นะครับนี้เดี๋ยวผมจะ ไปลอง test ดูนะครับว่า feel จะเป็นไงมั่งนะครับสำหรับ Glock สี่สิบสี่ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองยิง เจ้า Glock สี่สิบสี่ นะครับจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ มาเพื่อนลองดู ชุดแรกนะครับสิบนัด พร้อม เฮ้ย recoil แบบ นุ่มมือมากเพื่อนๆนะครับ ลอง นุ่มนุ่มมือนุ่มมือ อ่ะ มีสับไม่แตกบ้างนะครับ เพราะว่ากระสุนเรารวมมา <laughs> เกาเหลาเกาเหลา รวมมาหลายอันแต่ที่แน่คือ นุ่มมือจริงนะครับนุ่มมือจริง นะครับไกก็ ตอนแรกคิดว่ามันจะ มันจะหนักมือหน่อยเพราะว่าลองชั่งดูมันประมาณ สี่จุดห้า ปอนด์นะครับ สี่จุดห้า ปอนด์ขึ้น ตัวนี้ก็คือ แกะกล่อง แกะกล่องยิงเลยนะครับสำหรับ Glock สี่สิบสี่กระบอกนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวลอง อีกชุดหนึ่งเพื่อนๆลองอีกอีกสิบนัดนะครับว่า แก้มือหน่อยตะกี้มีสับไม่แตกแต่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่กระสุนบางนัดมัน มันเก่า เก่าเก็บนะครับ เรามาลองยิงอีกชุดหนึ่งอ่าตะกี้ ตะกี้มันมีปัญหาที่กระสุนครับนี่รอบนี้เราจัดให้เลยสองสอง แอล อาร์ หัวทองแดงกันเลยมา Glock สี่สิบสี่ พร้อม เฮ้ยเสียงเปลี่ยนเลยนะ เสียงเปลี่ยนเลยพอเป็นกระสุนที่เป็นหัวทองแดงนะเพื่อนๆนะมาลองดู เฮ้ย ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับระบบปฏิบัติการ <laughs> ลิ้นพันกันระบบปฏิบัติการของตัวปืนนะครับ เป็นปกตินะครับพอเราใช้กระสุนที่เป็นลูก เป็นหัวทองแดงนะครับของจุดสองสองนะครับยิงได้ลื่นปื๊ดเลยนะครับอาจจะเป็นที่ ตัวปืนแกะกล่องยิงด้วยเพื่อนๆปืนยังใหม่อยู่นะครับก็ บางทีไปไปยิงกับกระสุนที่แรงดันต่ำมันก็จะ โอเปเรตไม่ได้แต่เมื่อกี้ ชุดชุดที่สองที่ผมยิงอ่ะ มันจะมีกระสุน ที่เป็นลูกที่เก่าเก็บด้วยนะครับมันก็เกิดจากกระสุน ตัวปืนไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพื่อนๆโอเคก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับที่ ดีมากเลยนะครับสำหรับปืนที่ใช้ ฝึกซ้อมนะครับหรือว่าตอนนี้ใน กีฬาบ้านเราน่าจะเป็น เอช ดี พี นะครับที่อนุญาต ให้นำปืนจุดสองสองนะครับลงลงแข่งขันได้รู้สึกจะมี ดิวิชั่นอยู่นะครับก็ลองลองเข้าไปดูของ เอช ดี พี เขานะครับ นะครับแต่ถ้าเป็น ไอ ดี พี เอ ตอนนี้ยังขนาดจุดสองสองน่าจะยังนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆไว้อีกหนึ่งกระบอกนะครับสำหรับ Glock สี่สิบสี่ นะครับขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ นี่ใช้ฝึกซ้อมใช้ ซ้อมโหลดซ้อมอะไรนะครับก็ได้เลยนะครับมิติตัวปืนประมาณกันกับ Glock สิบเก้า เลยเพื่อนๆนะครับเดี๋ยว จะทำอีก อี พี หนึ่งนะครับ ลองเปรียบเทียบดู ว่า Glock สี่สิบสี่ กับ Glock สิบเก้า นะครับ มีมิติตัวปืนหรือว่าอะไรแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ โอเค อี พี นี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจอยากลองยิงก็ เรียนเชิญที่สนามยิงปืนกองทัพอากาศนะครับ เข้ามา สอบถามที่เจ้าหน้าที่ได้นะครับ หรือมาสอบถามที่ จานกล้วยได้เลยนะครับ นี่ Glock สี่สิบสี่ ครับ จุดสองสอง แอล อาร์ ปีนี้ลาเพื่อนไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอามาเพื่อนๆ เดี๋ยวจานกล้วยเจ้าของปืนจะลองยิงเพจดูนะครับ พร้อมแล้วเริ่มยิง เพจล้มนะเพื่อนๆนะ เพจอันใหญ่ก็ ล้มอยู่ ศูนย์จุดสองสอง ใช้ได้ใช้ได้แจ๋ว ขอบคุณจานกล้วยด้วยนะครับวันนี้สนับสนุนปืนกับกระสุนนะครับ มาให้เรารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะครับ